รู้นะ
อ้าว
อาจจะได้ลงได้
ได้วันนี้นะคะ เรามากลับมาที่พเนียดของช้างอีกครั้ง เนี่ยขนาดเป็นวันปกติ ไม่ใช่วันหยุดก็ยังมีรถมีคนเยอะเลย วันนี้นะคะเรามาเพื่อจะมาดูน้องแฝดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้น้องอายุได้สิบเอ็ดวันนะคะ ปรากฏว่าทางพเนียดเขาเอากำแพงมากั้นอีกชั้นหนึ่งไม่ให้เราเข้าไปที่ใกล้ใกล้คอกเดิม ตอนนี้ก็จะมีคนนะคะทยอยกันมาเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่มีน้องแฝดน่ะเราเข้ามาเรา เราก็จะเป็นแบบครอบครัวเดียว หรืออย่างมากก็จะมีอีกสักหนึ่งหรือสองที่ที่มาดู แต่วันวันนี้ตั้งแต่มีน้องแฝดมานี่ ไม่ว่าเราจะมากี่ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมากันตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นที่ว่าที่เขาเอาป้ายมากั้นเนี่ย เพราะว่าเราดูแล้วแม่ช้างจะดูแบบผิดปกติจากทุกวัน ดูไม่นิ่ง อาจจะหงุดหงิดอะไร แต่ว่าน้องน้องแฝดเนี่ยจะดูแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันอีกนิดนึง
นี่แม่เขาเนี่ย
ใช่
โอ้โหมาชมพู
เขาชื่อจามจุร
จามจุรี
ี พระแม่การะเกดอยู่นู่น
เขาอิ่มแล้ว
ตอนนั้นมาที่แรกเขานอนหลับแล้วเด็กมันร้องไงเขาก็เลยตื่นไอ้ตัวน้อย
เขากินนมได้นะ
ได้ได้เขามีโต๊ะเสริมเขามีโต๊ะเสริมแล้วเขาเอาขาขึ้นไปให้สูงเขาก็กินถึง
โอ้
น่ากูจะหิวนะ
มือดูไม่นิ่งอะวันเนี้ย แม่
จะหิวไหม
เออ
เนาะ
ดูแบบดู
โอ้
เดินไปเดินมาตลอด เด็กๆดูแข็งแรงขึ้นเนาะ
อืม
อืมดูแบบยืนดูยืนดีขึ้นแล้ว
โอเคอะ ตัวโตมีเนื้อมีหนังแล้วเนาะ
อืม
ตัวเล็ก
<laughs> ก็ก็ก็เริ่มเดินออกห่างแม่แล้วไง
อืม
แต่เราไปถ่ายใกล้ไม่ได้ แม่เครียดเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรกินเลยใช่ไหมครับ
อืมเนี่ยมี ไปซื้อผลไม้ให้เขาก็ได้
หมดแล้ว
นี่ เราก็ไปหิ้วผลไม้มานะคะ คิดว่าเขาน่าจะ อาหารไม่พอมั้ง นี่ ไปแล้ว อุ้ยดีจังเลย กะหล่ำปลีหัวใหญ่ๆ น่าจะหิวไหม
หิว
โอ้ยกะหล่ำปลีอ่ะเอ้ยไม่ใช่หัวปลี <laughs> เรียกกะหล่ำปลีใช่
เออ
ใจเย็นใจเย็นให้เขากินก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวมันล้นอ่ะแอกให้เลยลูก ดุใครอ่ะ
ใจใจ
ฮะ
ระวังนะ มือเหลืออยู่
แอกแอกอ่ะ เออ ทีละหน่อยสิพี่ให้เขาให้เขากลืนไปก่อนไหม
รับเลย น้ำอยู่ไหม เออ อืม มีหน้าที่ให้ไปเรื่อย
เขามีการพ่น ไอน้ำนะคะเอาพัดลมพ่นเป็นละอองไอน้ำ เล็กๆน่าจะผ่อนคลายไม่ให้ร้อน ให้ช้างเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นน้ำสะอาด <laughs> ชอบแตงกวา มันเคี้ยวง่ายอะเนาะ <laughs> ถ้าสับปะรดมันจะเป็นยังไง แอ๊กลองส่งสับปะรดสิ สนไหม
ก็จะกิน
สับปะรดกินไหมลูก อุ้ย อุ้ย ไม่เอา
โอ้ของร่วง
ไม่ชอบ
อืม ตอบมันความเลย
อืม แตงกวาเยอะเลย นู่นนู่นให้ให้ทางนู้นก่อน โอเค ค่อยๆป้อนกัน ให้แอ๊กเป็นคนให้ ดูลูกสาว ตอนนี้ดูแข็งแรง เริ่มเดิน เมื่อเมื่อตอนนั้นหกวันยังไม่เดินไปไหน นี่กินนมแม่เองได้แล้ว เสียดายที่เข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้
อยากกินนมแม่
อ้าปาก ใช่ใช่
เออ ดูสิ
กินนมเหรอ
เอื้อม อุ้ยจะกินนมให้ได้เลย
โอ้ น้องมันเล็กจัด
<laughs> ดูดิ ดีจัง จะดูลูกกินนม เดินตามจะกินนมแม่ให้ได้ กินคนเดียวหมดตะกร้าเลยนะ
จะเว้นไม่ได้
จับโยนใส่เลย ให้อย่างอื่นก็จะไม่กินนะ ดูแล้วจะกินแต่
ใช่ อ่าเอาไงเอาง่ายๆเอาสะดวกอะ
กินแตงกวาสงสัยจะฟันไม่ดี นี่ หมดแล
อายุก็ก็ไม่ได้เยอะไปหรอก
้ว หมดแล้ว
อืม
แตงกวาหมดแล้วลูก
อืม
ลองลองย่าสิ ย่า
เยอะ
ตะกร้าเนี้ยนะคะ รถเข็นเนี้ย สองร้อยบาท
กินเป็นเหรอเนี่ย
ถ้าเป็นเข่งเข่งก็จะเข่งละห้าสิบบาท
เอ้าไม่กินเหมือนกัน
ไม่กิน หมดแล้วลูก หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้ทางโน้นมั่ง ตัวอื่น จับได้ไหม
แกเพื่อนเนี่ย
นี่จับหน่อยนะ
จะได้แกเพื่อน
<laughs> ตายแล้ว จะจะเอาเองเนี่ย เอาอะไรอ่ะ อ่ะ เอ๊ะ อ่ะ เอ้ย เอาอะไรลูก หยิบเองก็เป็นฮะ เอาเอาอย่าหยิบทิ้งทำไมอะ อ๋อ แสบจริง
แตงมั้งอะไรมั้ง
แตงให้หมดเอาเหลือลูกหนึ่งลูก อ่ะ
มาเล่น
เขาชอบ
อืม
อ๋อหยิบเองหยิบเอง
ในงวงเจ้า
เดี๋ยวเอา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 อ้อยไปก่อน
เก็บในงวงก่อน
เอาอ้อยไปก่อน ดูสิ ในปากก็มี
เอากลับไปกินก่อน
ไอ้กองทุนเหรอ
ในมือก็มี อ่ะ แล้วแล้วเห็นแตงแล้วจะทำยังไงเนี่ย
ชอบแตงก็
<laughs> ชอบแตง
แตงเนี่ยมันเอาไปเล่นอยู่เดี๋ยวมันมาเอาเองก็
ยกปืนก่อน อืม จะรับทั้งที
นู่นมาแล้วแอ๊กไม่สนใจใครแล้ว
แสดงว่าชอบแตง
ไอ้หนู
ชอบแตงชอบแตงแสดงมันนิ่ม
ยังไม่ได้เคี้ยวยังไม่ได้เคี้ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาขอแล้ว เอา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  เนี่ยนี่ให้อย่างนี้ได้เหรอ
ไม่กินนะเมื่อกี้หนูให้ไปไม่กิน
อ่าแต่เด็กเขาไม่ชอบ
สับปะรดเอาไปทิ้ง
เอาเอาเอาเออ
อ๋อ
ลูกมันยังกินไม่ได้เลยพ่อ
อ๋อ
อืม หนูมาเอาไว้ช้างลูก
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออเออเออ กินไหมกินไหมเออกินพ่อกินอย่างนี้
อืม
โอ้
สองตะกร้าเลย
โอ้หิวเหรอเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ตุ้ยเลยอ่ะตุ้ยเลย
โอ้แสดงมันนิ่มอันนี้มันนิ่ม
ยังคาอยู่อ่ะ
กินก่อนกินก่อนอย่าโลภ
โอ้ยเอาไปค้างเอาไว้นะ
ดู
น่าน่าตูนตูน
เอาแกล้งดิแกล้ง แกล้งแกล้ง กินก่อนกินก่อนเออดู
นั่นเต็มเลย เก็บไว้ในปากนี่
เออเออ กินก่อนสิกินทำไมไม่กินในนั้นก่อน
ทำไมอ่ะทำไม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเอาเอาเอาสิ เนี่ยทิ้งดูพ่อมัน
ดูก่อนดูก่อน
อืมเห็นไหมมันไม่ก็ไม่
ให้ตัวนอก
เอาไม่ต้องงอนมามามา
สนุกแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มอารมณ์ดีแล้ว แอคมาแล้วมาหาแอคอีกแล้ว
เอางอนมา เดี๋ยวเอาไปให้แม่อ่อนที่ข้างนอกบ้างดิพ่อ อืม อืมแม่อ่อนยังมีอีกตัวนะ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อ่าใส่
กินก่อนลูกกินก่อน
เนี่ยแอค
อืม
มันไม่สมดุลเนาะตัวเขาใหญ่มากแต่ตานิดเดียว
ใช่มันแบบว่า
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตาเล็ก
กินก่อนกินก่อน
หูใหญ่
มาด้วยกันอะ
กินก่อน
ขอถูกตัวหน่อยได้ไหมล่ะ
เนี่ยดูเด็ดูตาดิ
เจ้าเจ้าคนละล่างอะ
มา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 
นี่จะมองได้ทั่วไหมเนี่ย
มาขอถูกตัวหน่อยพ่อ
ดูดู
อืมอ่ะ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 ขอ
ผมอ่ะ
อันนี้คือจมูกนะงวงคือจมูก
จับหน่อยขอจับหน่อยแม่จับแม่จับ
ชอบมากเออ
อืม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 กินพอก่อนเคี้ยวก่อน
ยื่นยื่น
เคี้ยวก่อน
นู่นนะตาปาก
อืมเคี้ยวก่อน
แน่แน่
ฮะ
เนี่ย
แน่
โอ้
มีโวย
อ่า
โวยวายโวยวายเอาเอา โวยวายโวยวาย
นะพูดได้ก็พูดอุ้ยตกใจ
โอ้ ทำไมเอาลูกใหญ่เลยงั้นอ่ะเอาลูกนี้เลยลูกนี้เอาเอา
เออ ถ้าหยุดให้ร้องนะ
พอก่อนให้ให้ให้แม่ลูกอ่อนข้างนอกบ้าง
แม่ไปโน้น เอานอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
โอ้ยตายละ
โอ้ยดูดูนอนสิเดิน
ง่วงอ่ะ
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวให้ตัวน้นบ้าง
ขอก่อนแบ่งให้ตัวอื่นมั่ง
ตอนนี้พี่แฝดนอน
น่ารักจัง
พี่แฝดนอนและง่วง
ไอตัวเล็กนั้นตัวเมียแน่เลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูช่าง
ตอนนี้ได้สิบเอ็ดวัน
อืม
ตอนนั้นหนูมาน่ะตัวอ่อนอ่อนนอนเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเล่นกันแล้วลูก
อืมให้ตัวนู้นหน่อยก็ โวยวายโวยวาย
แอ๊กเขาจะเอาป่ะ นี่นี่เอานี่เอา เอาว้าว เออ
หมดแล้วล่ะ หมดไล่แล้ว
จับมือดิแอ๊กจับมือดิ
อ่า
แตะงวง
น้อยก่อน
แตะแตะแตะ
เอาก่อนเอาเอาเอา เอาขอขอ
หลับกันแล้วสองตัวพี่พี่น้องแอ๊กดู อยู่อยู่นอนกันละอ้าวนอนนอนนอนน้องยังอยู่ อันนี้เป็นเจ้าของนะคะ เจ้าของช้างมีการ ประพรมน้ำมนต์ รูปรูปงวงเขาหน่อยลูกแตะข้างบนนะอย่าให้คว้าข้อมือนะเดี๋ยวดึงปุ๊บ
จะ
เจ้าของนะคะได้ ได้ไปนำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดตูมที่ที่เกิดขึ้นที่เศียรของหลวงพ่อในโบสถ์นะคะมา มาพรมประพรมให้กับ แม่ จามจุลีแม่ช้างแล้วก็ควานช้าง พร้อมทั้งลูกๆด้วย
โปรย หนูโปรยเนี่ยสงสัยจะรวยแล้ว วันนี้จะรวยแล้วเนี่ย
น้ำมนต์เหรอ
พรมน้ำมนต์ไง
เนี่ยเขาจะชอบ ม้วนม้วนฟาง
ดูดูดิ
อ่ะม้วนใหม่ม้วนใหม่ เนี่ยเขาไม่มีอะไรกินอ้อยแอคดูสิเนี่ยเขาม้วนฟางมาอยู่ที่เสื้อแอค <laughs> บนหัวหนูแล้วก็บนตัวของตัวเองเนี่ย อ่า เวลาอยู่ว่างๆไม่ไม่ได้ทำอะไรเขาก็จะใช้งวงอะค่ะ รวบรวบฟางเออรวบฟางที่พื้น แล้วก็โยนขึ้นไปโยนขึ้นไปเหมือนฝนฟางตกลงมา
โอ้โหหิว
ฉี่แล้วจะฉี่
ฉี่ละ
กินนมแม่
เอ้ยกินได้แล้วเหรอ ดูสิ คุม กลบไอ้เจ้าพี่อ่ะอ่ะอีกสองทีก็เต็มแล้ว
ก็ไม่มีตัวตนเลย
เนี่ยจับฟางม้วน ตอนนี้กลบลูกที่นอน จะไม่เห็นตัวแล้ว <laughs> ดูเดดูเด
มึงจะสะอาดไปไหน
<laughs>
แน่ เขาต้องการจุลินทรีย์จากแม่ผมกำลังขออนุญาตหมอเขาโบราณเนี่ยเขาต้องให้ลูกช้างเล่นขี้ช้างแม่มัน แต่หมอกับกูเนี่ยความคิดเห็นขัดแย้งกัน เปล่าได้ไหม โอเค
พ่อเป็นเจ้าของช้าง ลูกเป็นสัตวแพทย์สัตวบาลนะคะ มีความคิดเห็นขัดแย้งกัน เขาบอกว่าเอ่อจะต้องให้ ให้ลูกเนี่ยค่ะ ได้จุลินทรีย์จากจากมูลของสัตว์ของของแม่ ก็ไม่ยอมให้เก็บ ไม่ยอมให้ทำความสะอาด เขาห่มผ้าให้ลูกมั้ง <laughs> หลับสนิทเลย พี่ชาย
ตุนเอาไว้
อืม ส่วนส่วนน้องสาวน้องแฝดนี่วันนี้เก่งมากพยายามจะดูดนมแม่
พูดกับเมียมั่งไม่มีแล้ว
จะกินนมให้ได้ <laughs> ฝุ่นฝุ่น นู่นนู่นอันนั้นกระตื้อจะกินนมแม่ <laughs> เอ้ยตัวก็ไม่ถึงนะ
มันเครื่อง
วันนี้เราต้องถ่ายผ่าน รั้วกั้นถึงสองชั้นนะคะ ภาพก็จะออกมาไม่ ค่อยสวยเท่าไหร่ เราเดินไปดูที่อื่นบ้าง อันนี้อีก
ไหนผมอ่ะ
อีกคอกหนึ่งนะคะ ที่มี มีลูกช้างเหมือนกัน แต่ว่าอายุจะมากกว่าน้องแฝด สองเดือน
นี่ไง
น่าสงสารนะ เราเหลือสับปะรดสองหัวกับอ้อยหนึ่งท่อน อ่ะ แอคให้ให้ให้แม่ช้าง
เดินไม่ได้เลย
น่าน อันนี้กินเลย นั่น สับปะรดไม่ชอบ <laughs> โยนทิ้งอ่ะ เราจะทำไงอ่ะ
อะไร
เอาไปทิ้ง นั่น ทันที อืม เหลือมาให้แค่นี้เอง
เอาตรงกลางนะ
เขาก็เขาก็ใส่สับปะรดน่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ เขาไม่กินแอค ปล่อยเขา ปล่อยเขา
เออยังอุตส่าห์กิน กินเอาใจ
กินเอาใจ ไอ้ตัวเล็กไม่มาทางนี้ นี่ อันนี้ อันนี้เขาไม่ได้กั้นนะคะ แต่ว่า อุ้ย แต่ว่าล่ามโซ่ไว้เขาก็จะมาไม่ถึงเราเพื่อความปลอดภัย ของของคอกของน้องแฝดที่กั้นอาจจะไม่ให้เราไปจับตัวลูกช้าง เพราะว่าเขายังอ่อนกลัวจะติดเชื้อ นี่ อันนี้ ตายแล้ว น้องเอาสับปะรดใส่ปากแต่จริงๆยังกินไม่ได้นะคะ ยังต้องกินนมแม่อยู่ จะเรียกมาเล่น มานี่ลูก
ก่อนรอแป๊บนึง
เหมือนจะติดคอ
ขอจับลูกหน่อยได้ไหม ขอจับลูกหน่อยได้ไหม ไหนให้ลูกมาเล่นตรงนี้หน่อยสิ เธอเธอเอาลูกเธอมาให้ฉันจับก่อน ลูกเธอมาให้ฉันจับก่อนจับอย่าเพิ่งจับลูกฉัน เอาลูกเธอมาให้ฉันจับก่อน
เออ หันหลังให้เราซะและ
เอาลูกให้จับหน่อยได้ไหม เอาเอาเอาลูกให้จับหน่อยได้ไหม
ขวดนั่นนี่
เอามาดูนี่ แอลก็ให้ไปดิ ด้าจับไป เอามาให้มาเดียมา นี่ไงลูกเอา ตกใจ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 นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ตัวเล็กไม่มา
เอาลูกให้จับหน่อยดิบอกให้เอาลูกให้จับหน่อยดิ ไม่ลงอ่ะตัดใจ มันเสียงดัง
มานี้แล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาหมัวเล่นอีก
บ๊ายบายก่อน โอเค
มันไม่มีช้างแต่ แต่มีแต่แต่ ลูกกับเมีย
<laughs> เด็กเขาบ่น บ่นแม่ช้างว่าทีลูกตัวเองไม่ให้มาให้จับ จะจับลูกคนอื่น มาแล้วตัวเล็ก นั่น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  <laughs> ไม่ยอมให้ลูกมา ห้ามไว้เหรอ น่ะ เอางวงดัน เอางวงดันไม่ให้ลูกออกมา อ๋อ เดี๋ยวค่อยดูดิ เนี่ย เนี่ย ดูดิ พอลูกเดินเดินจะพ้นเอางวงดัน เห็นปะ เนี่ยพอเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยเอางวง เอางวงไปดันอยู่เนี่ย อันนี้ก็ยังกินนมอยู่ แต่ว่าเขาตัวโตไง ก็ดูดสบาย อืม ฮะ น้ำเขาพ่นสปริงเกอร์ เนี่ยนะ ลูกเดินมาแล้ว ลูกเดินมาแล้ว เราก็อยากจะเล่นกับลูก แน่แน่ดูเด้เอา เอางวงดันหัวเห็นไหม ไม่ยอมให้ลูกเดินมาหาคนซะ อืม ปลายงวง เขาจะเอางวง เอางวงอะค่ะ ดันลูก ม้วนงวง แล้วก็ดันลูก ไม่ยอมให้ลูกห่างตัว อ่าดูดนมแล้ว อันนี้สูงพอ <laughs> แม่ไม่นิ่งลูกก็เลยยอมแพ้ มาทางนี้ลูก นี่ ตัวเล็กวันนี้แล้วเดินมาหาแล้วน่ารักจังเลยลูก เราก็ได้จับตัว จับ ลูบหัวลูกช้าง ถือว่าคุ้มและที่มา